ก็เข้าเรื่องมาแล้วนะ เป็นเหตุการณ์จลาจลที่เกิดขึ้น โอ้ยมันยิงยังหมา ในประเทศไนจีเรีย ประชาชนตาดำๆต้องเพลียเพราะพวกกบฏบุกเข้ามา เรื่องมาต่อต้านระบบประชาธิปไตยของประธานาธิบดี แซมมวลอาซูกา แล้วพวกกบฏนั้นนะยกมือยกไม้ประกาศใช้สงครามล้างเผ่าพันธุ์ชัดๆผู้สื่อข่าวก็รายงานข่าวสดอยู่ ข่าวอัปเดตก็ส่งสัญญาณมาแล้ว ประธานาธิบดีและครอบครัวถูกพวกกบฏสังหารหมู่ ตุยแบบน่าอดสูและที่รู้รู้สหรัฐบิ๊กใหญ่ต้องยื่นมือเข้ามาช่วยแล้ว โดยส่งหน่วยซิลตัวฉกาจพระเอกของเราจึงได้ปรากฏตัว เรือโทเอเควอเตอร์หัวหน้าหน่วยซิลหน่วยนี้ หัวกลมๆช่างสวยดีชั่วโมงรีบเร่งไม่ต้องซาเพราะพระเอกไม่มีผม แต่หัวหน้าคนนี้ยังกล่าวชื่นชม ยินดีต้อนรับจากภารกิจที่เพิ่งจบตดยังไม่หายเหม็นมันคือประเด็น พวกทีมคุณต้องตีตัวกลับ รับภารกิจไปทำอีกชิ้น พวกหน่วยซิลหน้าตาไม่ฟินทำงานก่อนนะเสร็จสิ้น ยังไม่ได้ทันจิ้นกับครอบครัว สั่งงานครูอีกละแต่ก็เอาเถอะนะมันเป็นหน้าที่กินภาษีประชาชนต้องทำตัวให้ดีๆ แบบนี้ถึงจะน่านับถือ แล้วผู้พันก็สั่งงานชอดชอดไม่ได้อิดออดงานชิงตัวประกัน ให้ไปคุ้มกันคุณหมอ และพวกคณะเผยแพร่ศาสนา ที่เป็นชาวอเมริกันออกมา อย่าได้รอช้า ให้พวกคุณนำพามาที่ปลอดภัย แบบยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม โอ้โห มันสงครามนั้นนั้นคอนเซปต์ของผู้พันหน่วยซิลจะไหวไหมวะนั้นกลัวกบฏคอมมิวนิสต์นั้น สุดโหดจริงๆ แต่ก็เอาวะเป็นไงเป็นกัน เมื่อนายสั่งลงมาแล้วนี้ เตรียมโดดร่มกันนะคุณพี่ พิกัดนี่คนขับเครื่องบินบอกเพิ่งเปิดจาก Google Map เมื่อกี้ พิกัดตรงนี้ใช้เลย เชื่อได้ไม่ว่าไอ้คนขับกลัวโดดไปลงบกสหมอชิด ภารกิจจะไม่เสร็จสิ้นเอานะ แล้วทั้งหมดก็ดิ่งลงพัดสุดท้าทำไมไม่เช็คร่มก่อนนะ ไม่กลางมาแล้วมันจะยุ่ง พอใกล้ถึงฝืนเกือบมีสะดุ้ง แต่แล้วก็พุ่งลงน้ำแบบปลอดภัย บรรยากาศกลางคืนมันช่างใช่เลย แบบนี้สิปลอดภัยกับบทมองไม่เห็นแน่ แล้วนางท่านนี้คงจะหิวมาม่ากะจะมาเอาน้ำไปต้มไข่จ๋าเอ๊แบบนี้ก็ตกใจ เกือบแหกปากออกไป ดีนะเรือโทวอเตอร์อยู่ทั้งคน ปิดปากแบบสนิท ถ้ารัดแน่นอีกนิดคงตายไปแล้ว แล้วทั้งหมดก็พากันยกพลขึ้นบก รีบไปทำภารกิจให้สิ้น นางฮันดีจึงพาไปส่ง แต่ดูทรงถูกบังคับ ยังไม่ทันนับไม่กี่ก้าวก็ถึง ทับหน้าเข้าไปก้อนเลยคุณมึง คาดไม่ถึงไม่มีกบฏสักคน มีแต่บรรดาผู้ป่วย เคลียร์เข้ามาได้เลยทางสะดวก ที่นี่เป็นที่พัก กึ่งกึ่งโบสถ์คริสต์แต่มีชีวิตของผู้ป่วยเพียบ พ้นพวงจากภัยสงคราม เห็นแล้วช่างน่าเวทนายิ่งนัก พวกเรามารักกันดีกว่าไหม จะทำสงครามกันไปใหญ่ มองเห็นไหมมีแต่คนสวย แล้วผ้าม่านก็ถูกทะลุเขามาแบบสกมกไม่ให้ซุ้มให้เสียง โดนพวกเจ๊ด่าเข้าไป เหมือนพระเอกจะเดี้ยง แต่ไม่ฟังเสียงทีมผมถูกส่งมา มาอารักขาทุกคน ยิ่งฟังก็ยิ่งสับสนพวกเจ๊เจ๊อย่าพึ่งบน เชิญไปกับทีมผม รับรองทุกคนจะปลอดภัย จากพวกกบฏผมเอาหัวเป็นประกัน แต่มีเรือด็อกเตอร์ลีน่าจะฟัง แต่ว่าเรือโทวอเตอร์ยังจัง พวกเรากำลังจะพาตัด ช่วยพากันไปข้างนอกก่อนได้ไหม พวกคุณก็มามันจังวุ่นวาย สมาธิมันไม่ได้ หยิบมีดพิษถูกกันพอดี งั้นผมจะส่งมือดีช่วยคุณเอง นายบ๊อบจึงต้องขันอาสา ยัดเยียดงานมาให้กูสังงาน โอเคถ้างานมาคุยกันหน่อยด็อกเตอร์ลีน่าก็ถอนแมสรูปตรงปกสวยใช่ไหมไม่เหมือนพระเอกหน้าดำจ้าดมองไม่ชัดนะว่าเป่าบุญจีน แผนคุณเป็นยังไงผู้หมวด จะพาผู้ป่วยจวดกันไปด้วยใช่ไหม โอพยพไปให้หมดเพื่อหนีอันตราย ปล่อยไว้ไม่ได้พวกกบฏกำลังจะมา แต่นางเอกต้องหยุดกึก เมื่อผู้ป่วยไม่ได้อยู่ในแผน สภาพเหตุการณ์เริ่มคลอนแคลนเฮลิคอปเตอร์มันมีลำเดียว โปรดเข้าใจผมหน่อยดอกเตอร์ลีนา ภารกิจที่ได้รับมันมีแค่นี้ นอกเหนือจากนี้มัน infinity ด็อกเตอร์ลีน่าบอกไม่รู้ไม่ชี้ มันเป็นหน้าที่คุณที่ต้องพาไป ชายแดนแคเมรูน มันเป็นพื้นที่ปลอดภัย มันห่างจากที่นี่แค่เจ็ดสิบไมล์เจลีน่ายืนคำคาดฉับไว้ ว่าถ้าผู้หมวดไม่พาผู้ป่วยไป เดียนกับทีมงานจะไม่ไปไหนทั้งนั้น พูดเสร็จแล้วก็ชิง ส่งการบ้านให้ผู้หมวดต่อสงาน จึงต้องต่อสายหาผู้พัน รายงานความสัมพันธ์ของที่นี้ฮัลโหลผู้พันโทรมารายงานเหตุการณ์ในวันนี้ จะบอกว่าดรรีน่าแกไม่ happy เจออยากพาผู้ป่วยกลับไปด้วย ไม่อยากที่จะตัดช่องน้อยแต่พอตัว ผู้พันก็อ้ำอึ้งแล้วแต่คุณตัดสินใจเลยผู้หมวด งานนี้ดูจะยิงยวด จวดจ้าดภารกิจ เคลื่อนย้ายคนกลุ่มใหญ่ผู้หมวดจึงตัดสินใจ หน้าเจลินาลอยมาแต่ไกล ผู้หมวดวอเธอบอกไป เกมนี้คุณชนะ ยอมคุณก็ได้ ก็แค่นั้นด็อกเตอร์รีน่าได้กล่าวไว้ป่าชนะมีหู้เลยนะผู้หมวด แล้วก็เริ่มอพยพผู้ป่วย จะช่วยคนที่เดินได้เท่านั้น ใครติดเตียงคิดว่าเป็นเวรเป็นกรรม ยอมรับสภาพนั้นทำอะไรไม่ได้แรงมือกันหน่อยเราต้องเดินทางก่อนมืด มีสายรายงาน ว่าพวกกบฏคลืบคลานเข้ามาใกล้แล้ว รวมกันเป็นหนึ่งเรียงกันเป็นแถว กระเป๋าใบเบอเริ่ม เจ๊เอาหัวแบกได้ยังไง แล้วจังหวะซึ้งๆก็มาแล้ว บาทหลวงกับซิสเตอร์จะไม่ไปด้วย เดินทางกันปลอดภัยนะอย่าได้หนหวย ซิสเตอร์ก็ด้วยดูแลสุขภาพที การลาจากที่ไม่ได้มีวันพบกันอีก มันช่างปวดใจเหลือแสน โตไปไปเป็นณเดชน์นะลูก แล้วทีมงานผู้หมวดวอเตอร์ก็ให้สัญญาณแล้ว Let's go บาทหลวงก็โบกมือลา ฮาเลลูยากันนะทุกคน ทั้งหมดจึงเดินทางแบบขมักเขม้น ต้องเดินไปแบบเน้นๆอย่าได้หยุดพัก เพราะเวลามันมีจำกัด ร้องเพลงปลุกใจนั้น จะได้ฮึกเหิมในการเดินทาง เดินไปเรื่อยๆ เชื่อยเชื่อยไม่ได้นะ ต้องเดินแบบให้คงเส้นคงวา อันตรายนั้นหนักกล้ำกลายเข้ามาทุกที แต่เร่งเร็วมากก็ไม่ได้เพราะมีคนแก่เด็กและอิรัสตรี ต้องเช็คระยะกันตลอด เพื่อตรวจสอบความปลอดภัย งานนี้เราต้องรัดกุมเข้าไว้ แต่ยายนี่ตกใจ จะแตะทำไมฉันเป็นสาวเป็นนางตานห่านมีงง เดินไปสักพักเจลิน่าเอาอีกแล้ว บอกว่าผู้ป่วยต้องพักบ้าง และมีเด็กป่วยอยู่หน้างาน ต้องทานยา ผู้หมวดโดนกดดันมาแบบนี้ ก็ต้องพักที่นี่จะทำยังไงได้ คนสวยจิตใจดีน่ารักจะตาย เจอพูดอะไรมายอมไปเถอะครับผมแนะนำแล้วทหารนายหนึ่งส่งสัญญาณมาแล้ว เมนเดย์สิบห้านาฬิกา พบกลุ่มคนผู้ต้องสงสัย มากันเยอะแบบอือซ่า ผู้หมวดได้บอกให้นิ่งเข้าไว้ มอบให้ตั้มลงไป แล้วเหตุการณ์ร้ายๆมันจะผ่านไปเอง จังหวะนี้ทุกคนก็เสียวจนฉี่เล็ด รัศมีมันไกลมากเลยนะ แล้วบักห่ำน้อยก็เปล่งเสียงออกมา งานเข้าแล้วว่ากบฏมันได้ยิน จะเดินผ่านกันไปอยู่แล้ว หัวหน้ามันก็สั่งลูกน้องไปดูสิ ได้ยินเสียงมาจากตรงนี้ ทับหน้าเดินไปดี มีอะไรก็เอาอกรับกระสุนไปก่อน แล้วทีมหน่วยซิลก็ใกล้เหนี่ยวไกลแล้วช้าขยับเข้ามานิดตรูกดมิดแน่ อย่าดูบักห่ำน้อย เรื่องร้ายก็ได้คล้อยไปแล้วกาบเปลี่ยนใจเดินไปอีกแนว เคลียร์แล้วเหงื่อแตกเลยตู ไม่นะมันยังมีอีกหนึ่งมัวยิงกระต่ายมันเลยไปช้า ด็อกเตอร์ลีน่าถึงกับอึ้งกิงกี้เลยว่า ผู้หมวดวอเทอร์มาทันเวลา เป็นนางฟ้าจิตใจดีอายุยืนยาว นางจึงไปหาผู้หมวดนอกรอบ บอกว่าตัวเองนั้นซึ้งใจแค่ไหน จีผู้หมวดวอเทอร์ช่วยชีวิตไว้ แต่ผู้หมวดปากมาอย่างไว้ ไม่ได้ตั้งใจช่วยมันเป็นหน้าที่ ที่ปกติก็ทำอยู่แล้วสงสัยพระเอกจะได้กินเฮลด็อกเตอร์ลิน่าโกรธกลับไปแล้ว อดแดกเพราะปากจริงๆ แล้วฉากก็ตัดมาที่โบสถ์คริสต์พระเจ้าเยซูคริสต์ช่วยลูกช้างด้วย แต่พวกกบฏมันไม่มีศาสนา พวกมันกล้ามาล้างเผ่าพันธุ์อยู่แล้ว ดูหน้าตาพวกมันคงไม่มีแวว ส่งสิกกันแล้ว เก็บกวาดให้เรียบ แม่ชีอ้อนวอนให้ตาย มันก็ไม่ฟัง ฉับลงไปนกถึงแตกรัง ตัดไม้ฟัง กลุ่มของดรรีน่านั้น กับกลุ่มทหารหน่วยซิล ก็พากันทุรักทุเลมาถึงกันจนได้ ผู้หมวดวอเทอร์ก็เจ็บปวดปางตายสะบักสะบอมกันไป ภารกิจอพยพคนนี้ ไม่ใช่ขี้ๆแล้ว แต่ฉากจบสวยงามเสมอ ประชากรผิวสีเทิดทูนดรรีน่าเป็นอย่างมาก ถึงขนาดจะเก็บเธอไว้ในใจ แม่พระ แล้วหน่วยซิลทหารกล้า ต้องภูมิใจในตัวเองทำภารกิจได้แบบสำเร็จ เสร็จสิ้นกระบวนการแล้ว ได้กลับบ้านกันสักที bye bye สงคราม เฮลิคอปเตอร์ลำยักษ์ก็บินขึ้น นัดเดทน้อยก็มาส่ง
โชคดี
โปรดเถิดกดติดตาม ไว้มาดูเรื่องหน้ากันนะจ๊ะ ขอตัวไปละ
จบสปอย